นิว ชัยพล เมษา รอต้อนรับลูกชายทายาทคาราบาว นิวและเมษาเปิดใจครั้งแรกกับการเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ด้านนิว ชัยพลคุยฟุ้งหลังเปิดอู่ปุ๊บก็ติดปั๊บ เรียกว่าแรงดีไม่มีตก พร้อมย้อนเล่าเส้นทางความรักกว่า สิบ ปี เริ่มจากการเป็นเพื่อนจนเลื่อนขั้นมาเป็นคนรู้ใจ ก่อนเผยสาเหตุของการเลิกราร่วม สอง ปี และเพราะเหตุใดจึงกลับมาลงเอยกันได้อีกครั้งจนมีเบบีเป็นโซ่ทองคล้องใจ เห็นว่าเมษารู้ก่อนว่าเราท้อง เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย เมษารู้ก่อนเพราะตรวจก่อน เพราะคุณนิวไปทำงานที่ขอนแก่น จริงๆเราอยากตรวจพร้อมเขา แต่ช่วงนั้นไม่แน่ใจ รู้สึกเหมือนร่างกายมันเปลี่ยนแปลง ผิดปกติท้องหรือเปล่า เลยลองไปซื้อชุดตรวจมาตรวจเอง สามอัน หลายๆยี่ห้อเพื่อความชัวร์ เลยรู้ว่าใช่ มีความห่วงไหมที่ภรรยาจะเริ่มท้องแล้ว รู้สึกไม่ห่วงแต่รู้สึกดีใจ แต่เป็นการดีใจที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน มันตื้นตันยังบอกไม่ถูก เรากำลังจะเป็นพ่อแล้ว ลึกๆในใจรู้สึกเราแข็งแรงจังเลย ก็เดือนเดียวติด ดีใจที่ติดเร็ว เพราะว่าเราอยากจะมีลูกเร็วอยู่แล้ว จริงๆเขาอยากมีมานานแล้ว เพราะเราแต่งงาน สิบแปด ตุลาปีที่แล้ว เขาอยากแต่งแล้วมีเลย แต่เรายังไม่อยากมี เราอยากใช้ชีวิตด้วยกันก่อน เพราะเพิ่งแต่งงานต้องปรับตัว แล้วเรื่องปีชงด้วย เพราะปีที่แล้วเป็นปีเสือ เราเกิดปีวอก กลัวลูกออกมาชงกับเรา แต่มีอยู่ช่วงนึงเลิกกันหรอเกิดอะไรขึ้น ใช่ สองปี ตอนนั้นคบกันได้ ห้าหก ปีแล้ว แล้วเขาไปเรียนต่อเมืองนอก เลยเลิกกัน เพราะจูนไม่ติด พอตัดสินใจกลับมาคบกันแล้วคิดว่าต้องแต่งงาน พอคบกันก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดีขึ้น เราก็ไม่รอช้า คบกันไม่กี่เดือนขอแต่งงานเลย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ